เอาละครับท่านผู้ชมครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม WorldBoxGodSimulator นะครับจำลองเป็นพระเจ้ากันนะครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาลองเล่นนะครับเจ้าสี่เผ่าเลยนะครับเราจะเอาสี่เผ่ามาสู้กันจะมีเผ่ามนุษย์นะครับเอลฟ์ออร์กนะครับหรือว่ายักษ์อะไรประมาณนี้แล้วก็คนแคระนะครับมาลองสู้กันนะครับซึ่ง map นะครับที่เราจะสร้างนะครับเป็น map ที่ให้เขาแบบเป็นสัดส่วนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราผมลองเลือกขนาดก่อนเอาสักขนาดมาตรฐานเอากว้างแล้วกันนะครับแล้วก็ สร้างขึ้นมาก่อนเลยนะครับและเราก็ทำการ ลบทิ้งก่อนนะครับนี่ทำน้ำตื้นนะครับปรับเป็นขนาดใหญ่แล้วเราก็ทำเป็นน้ำตื้น น้ำตื้นแบบนี้โอเคแล้วเราก็ทำการใส่แผ่นดินธรรมดาลงไปนะครับเป็น หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่แบบนี้นะครับแบบนี้แบบนี้แล้วเราก็ทำการทำสะพานให้เขามาหากันนะครับ แบบนี้ อ่าแล้วก็ทำตรงกลางใหญ่ๆ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เราจะให้เขาสู้กันแบบนี้นะครับแบบนี้ แบบนี้นะครับผมเพิ่มให้มันแบบเท่าๆกันก่อนนะครับเท่าๆกันแล้วเราก็ลองใส่น้ำลึกลงไปบ้างนะครับน้ำลึกในส่วนแถวๆนี้ตรงกลางๆเนี่ยนะครับใส่น้ำลึกไปบ้างแถวนี้อืมอ่า รู้สึกว่าบางอันมันใหญ่ไปนะครับเราจะลดขนาดนะครับ ให้มันเสมอภาคกัน จากนั้นนะครับเราจะเอาอันนี้มาใส่ท่านผู้ชมอ่าเป็น เม็ดหญ้าใส่เม็ดหญ้าลงไปให้มันเหมือนกันหมดเลยนะครับ เม็ดหญ้า เหมือนข้างล่างเนี่ยมันยัง มันยังแบบไม่ไม่เท่าคนอื่นเขานะครับ ทำให้มันเท่าคนอื่นเขานิดนึง พื้นดินโอเค อ่าประมาณนี้ แบบนี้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  แล้วก็ตอนนี้เหมือนพวกต้นไม้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมจะเอาต้นไม้ลง โอเคต้นไม้ก็มาละ เดี๋ยวนะครับผมขอทำการทำแมปให้มันพร้อมก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่พวกเหล็กลงไป สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าทองหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วจะเอาตรงกลางไว้เยอะๆนะครับทองเป็นเหมือนต้องมาแย่งชิงนะครับเป็นทรัพยากรต้องแย่งชิงอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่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  อ่ะสี่อันนี้เป็นต้องไม่ต้องตรงนี้ต้องต้องแย่งชิงนะครับตรงกลาง นี่นี่อ่า โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะเริ่ม อ่าใส่เผ่าลงไปแล้วนะครับเราจะเล็งที่คุณต้อง stop ไปก่อนเพื่อความเท่าเทียม แล้วเราก็ทำการใส่เอาคนไว้ตรงไหนดี คนไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับเฮ้ยด้านล่างนี่ต้องเป็นเป็นคนแคะฮะคนที่อยู่ทางนี้ หนึ่งสองเท่าเทียมนะครับ คนแคะ หนึ่งสอง ตรงนี้เป็นออก หนึ่งสองกระบวนเป็นเอล หนึ่งสองโอเคพร้อมแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลยฮะ เนี่ยตอนแรกครับตอนนี้คนนะครับได้กำเนิดถิ่นฐานมาแล้วนะครับมนุษย์ ตอนนี้นะครับออกนะครับเริ่มแล้วฮะ เริ่มสร้างแล้วนะครับ เอลมาแล้วฮะเอล เอลเริ่มสร้างแล้วนะครับ ด้านล่างนะยังไม่เห็นนะครับไปไหนเนี่ย เฮ้ยด้านล่างเขาไปไหน เดี๋ยวนะ เขาไปไหนเนี่ยอันนี้ปู เฮ้ยเดี๋ยวนะคนแคะหาย คนแคะ อ๋อคนแคะมาแล้วนี่อยู่นี่นี่อยู่ริมนี้ฮะนึกว่าหายไปไหนนะครับ เรามาเริ่มสักคูณห้ากันนะครับเพื่อความรวดเร็ว คูณห้าครับสงครามสี่เผ่านะครับเดี๋ยวแล้วทำไมอ่าอันนี้เอลโหเอลเอลป่ะทำไมเอลเขาวิ่งมาสร้างตรงนี้ก็เลยเหมือนมันดักหน้าโคตรฉลาดนะครับเอลอ่ะ เนี่ยอยู่ดีมันดักปากทางของเผ่ามนุษย์เฉยเลยอ่ะ นี่ผมสร้างเผ่าละสองตัวจริงๆนะครับผู้ชม เนี่ยนะเขาวิ่งแยกมาตรงนี้ฮะโอ้โหโคตรฉลาด ดิ เขาแยกมาที่ละหนึ่งอะนะครับ ตอนนี้นะครับอ่าเผ่าคนแคะนะครับเขาเริ่มจากอ่าทางขวาก่อนนะครับแล้วลาค่อยลามไปมนุษย์นี่สร้างจากใจกลางนะครับส่วนเอลนะครับเขาสร้างจากด้านบนนะครับส่วนอ่า ออกเนี่ยนะครับเขาสร้างจากอ่าเกือบเกือบกลางเหมือนกันนะครับ แล้วเอลเขาก็มาสร้างดักปากทางมนุษย์นะครับให้แบบนี้ไม่รู้ว่าเขามีความคิดยังไงนะครับในการทำแบบนี้นะครับเรามาดูกันที่ super speed นะครับไปเลยฮะ speed โอเคมาดูความ speed นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับประชากรนะครับที่นำหน้าอยู่นะครับรู้สึกว่าจะเป็นออกนะครับส่วนมนุษย์เนี่ยนะครับยังอ่าอยู่ที่สิบสองคนนะครับแล้วรองลงมาก็เป็นคนแคะนะครับส่วนเอลเนี่ยถ้าคูณบวกกันสองอันเนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนชื่อกันก่อนดีกว่านะผู้ชมผมอยากเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อนี้เป็นอ่า อ่า อันนี้ก็เป็นออก ออลอกลัน ขอไก่อ่าออกเอลเอลก็ลอลิงฟอฝากลันฟอฟันเออเอลก็อเอลฟอฟันกลัน สองนี่เอลสองอันนี้ก็เป็นคนแคะ คนแคะโอเคคนแคะนะครับตอนนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีราชากำเนิดขึ้นแล้วนะครับรู้สึกว่าทุกที่เลยนะครับแม้กระทั่งเอลตรงนี้เขามาดักทางปากทางมนุษย์อะอะไรจะขนาดนั้นฮะ ตอนนี้นะครับมนุษย์เรานะครับก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะครับตอนนี้นะครับมาดูคนแคะคนแคะก็สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงตรงนี้นะครับเริ่มแยกเผ่ามาแล้วนะครับมาสร้างดักปากทางหน้าตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อป้องกันให้ไม่ไม่ให้อ่าฝั่งนู้นบุกรุกเข้ามานะครับเริ่มมีการโจมตีกันบ้างแล้วนะครับคือการโจมตีระดับเผ่าเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นเผ่าแตกแยกกันนะครับเขาจะทำลายบ้านเมืองไปเลยนะครับเขาจะไม่ยึดนะฮะและนี่นะครับคือออกนะครับบ้านเมืองเขาเนี่ยจะดูเหมือนแบบคนป่าคนป่านิดนึงครับ เอาละครับท่านผู้ชมด้านล่างก็เริ่มมาเปิดตรงนี้แล้วนะครับ เฮ้ยท่านผู้ชมเอลเขาลุกลานเข้ามาในแผ่นดินของคนแคะนะครับไม่รู้ว่าเขาเข้ามาได้ยังไงนะครับโอ้โหเอลตรงนี้มีท่าเรือแล้วว่าพัฒนาไปไกลมากมนุษย์ยังไม่มีท่าเรือเลยนะครับ โอ้เอลเขาโหดมากท่านผู้ชมเขามาดักดักปากทางหน้าตรงนี้อีกหนึ่งเผ่านะครับ แยกเป็นสามนะครับเป็นสี่อ่ะ โอ้เอลนี่แน่นอนจริงๆเลยฮะ มาดูกันนะครับว่าเอ่อการเป็นไปของ โลกนี้จะเป็นยังไงตัวนี้ผ่านไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนะครับ รู้สึกว่าคนแคะกับเอลเนี่ยเขาเริ่มต่อสู้กันแล้วนะครับนี่ดูดิคนแคะเริ่มโจมตีนะครับจนจนเอลตรงนี้นะครับหายไปในแผ่นดินของคนแคะนะครับคนแคะสามารถยึดแผ่นดินคืนได้ไปที่เรียบร้อยนะครับและเอลตรงนี้นะครับก็ถูกโจมตีนะครับโดยมนุษย์หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนจะโดนคนแคะโจมตีนะก็ พังไว้ในส่วนตรงนี้นะครับทำให้เผ่าตรงนี้ต้องขยับเข้ามาในแผ่นดินมนุษย์นะครับแต่มนุษย์ก็ได้ทำการต่อต้านนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เข้ามาในแผ่นดินของมนุษย์นะครับตอนนี้ก็รับการโจมตีอย่างหนักเลยนะครับสำหรับเอลในส่วนนี้ ในส่วนของ เผ่าออกเนี่ยก็รับมือกับคนแคะอยู่นะครับเขาก็ยังสามารถป้องกันไว้ได้นะครับรู้สึกว่าตอนนี้เอลนะครับจะส่งกำลังพลลงมาช่วยต่อสู้กับมนุษย์เพื่อที่อาจะไม่ให้เสียเมืองตรงส่วนตรงนี้ไปนะครับเอลสองเนี่ย โอ้มันมากเลยครับตอนนี้คนแคะเขาทำการปิดปากทางครับเพื่อไม่ให้เอลเข้ามาได้ลุกลานในแผ่นดินของเขานะครับ ว้าว ในส่วนด้านบนนะของเอลนะครับก็ยังเป็นบ้านเมืองที่แข็งแกร่งเขาเริ่มขึ้นเมืองเป็น modern elf แล้วนะครับเริ่มเป็นเอลสมัยใหม่นะครับดีวายไปไวมากๆเลยนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วสองร้อยเจ็ดสิบห้าปีนะครับเอลนะครับยังคง ต่อสู้อย่างหนักนะครับเพื่อยึดครองประเทศอื่นนะครับมนุษย์นะครับยังคงรักสงบนะครับโดยที่ไม่ค่อยที่จะออกไปยึดเมืองใครนะครับตอนนี้กองทัพมนุษย์นะครับได้วิ่งมาป้องกันเมืองตรงนี้แล้วก็วิ่งกลับไปนะครับตรงนี้ดูเหมือนว่ามนุษย์นะครับเขาจะป้องกันเมืองของเขาโดยการขับไล่เอลฟ์ไปจากแผ่นดินของเขาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับนี่คือสงครามสี่เผ่านะครับรู้สึกออกเนี่ยนะครับเริ่มส่งกำลังพลเข้ามาลุกลานในส่วนตรงกลางนะครับเหมือนจะสู้อยู่กับเอลฟ์นะครับแล้วก็คนแคะเห็นธงตรงนี้ไหมเนี่ยสามเผ่าเขาตีกันตรงนี้นะครับส่วนมนุษย์เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยจะเข้าร่วมสงครามนี้สักเท่าไหร่นะครับยังคงป้องกันอยู่ในแผ่นดินของตัวเองนะฮะ โอ้โหมันยอดจริงๆครับรู้สึกว่าตัวนี้เอลฟ์เนี่ยไม่ค่อยจะโดนบุกเท่าไหร่นะครับจะเป็นออกนะครับที่ถูกลุกลานซะส่วนใหญ่นะครับตอนนี้คนแคะได้คลืบคลานมาด้านหน้าด้วยกองทัพอันยิ่งใหญ่และได้สร้างบ้านอยู่ตรงนี้แล้วก็พังทลายไปนะครับตรงกลางนี่มันเป็นสนามรบนะครับรู้สึกตัวนี้มนุษย์นะครับส่งคนนะครับมาทหารมาสู้กับคนแคะนะรู้สึกว่าจะแพ้กลับไปนะครับวิ่งกลับไปได้ไหมฮะ สงครามมันชุลมุนมากเราดูตรงธงนะครับตอนนี้ธงที่มีแสงอยู่ตรงกลางรู้สึกว่าจะเป็นคนแคะนะครับกับอาออกนะครับที่สู้กันอยู่ตอนนี้นะครับอาอาเอลนะครับก็ส่งกำลังพลขึ้นมาโดนคนแคะขับไล่ขึ้นไปนะครับคนแคะตรงนี้ตะลุมบอลบุกขึ้นมานี่ครับถึงส่วนตรงนี้แล้วนะครับพยายามจะบุกเข้าไปทำลายนะครับบ้านเมืองของเอลนะครับตอนนี้เป็นสงครามที่ ชุลมุนมากในส่วนตรงกลางนะครับตอนนี้ออกเขาก็ส่งกำลังพลเข้ามาป้องกันเมืองเขาตรงกลางไว้นะครับรู้สึกว่ามนุษย์นะครับไม่ค่อยโดนลุกลานสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้มีการ ขนส่งนะครับท่าเรือกันด้วยนะครับเหมือนคนแคะกับมนุษย์เนี่ยเหมือนจะเป็นพันธมิตรกันนะครับรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยโจมตีกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีการค้าขายกันด้วยในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงกลางนะครับเขาก็ยังคง ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงนะครับด้านหน้าก็รับศึกหนักนะครับสำหรับ ออกนะครับยังรับศึกหนักจาก เอลนะครับทั้งเอลทั้งคนแคะนะครับยังหนักหน่วงเลยนะครับส่วนเอลเนี่ยนะครับก็สามารถฟื้นฟูเมืองด้านหน้ากลับมาได้นะครับยังไม่มีใครสามารถบุกไปถึงเมืองด้านในได้เลยนะครับตอนนี้เอลก็สั่งส่งกำลังพลมาต่อต้าน คนแคะถึงด้านล่างตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับคนแคะก็ส่งราชาขึ้นมานะครับเหมือนราชาด้านบนเมื่อกี้นี้จะจะตายไปเลยนะครับต่อสู้จากสงครามนะครับ ตอนนี้นะครับกองกำลังคนแคะนะครับได้บุกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเขาจะไปที่ไหนนะครับเขายังชงกชงกอยู่ด้านหน้านะครับรู้สึกว่าเขานะครับจะบุกนะครับไปต่อสู้กับออกนะครับและเหมือนเขาถอยกลับมาเฉยเลยนะครับดูดิไปแล้วก็ถอยกลับมาไปแล้วก็ถอยกลับมานะครับยังคง ต่อสู้กันอย่างหนักหน่วงครับตอนนี้ครับเอลนะครับพากองทัพมาบุกออกครับโหออกกลับศึกหนักมากตอนนี้นะครับเกิดการต่อสู้ชุลมุนอยู่ตรงกลางนะครับบ้านเรือนพังไป สามสี่ หลังนะครับจากการโจมตีของเอลนะฮะท่านผู้ชมโอ้มันมากฮะตอนนี้นะครับต่อสู้กันอยู่ตรงกลางออกนะครับได้ทำการขับไล่เอลไปนะครับเอลวิ่งหนีไปนะฮะท่านผู้ชมเอลกลับไปแล้วฮะแล้วก็ส่งกองทัพมาใหม่ด้านบนตรงนี้โอ้โห ออกนะครับถูกทำลายบ้านไปเยอะมากๆนะครับจาก เอลนะครับได้บุกมาทำลายนะครับโอ้โหการต่อสู้ตรงนี้หนักหน่วงมากๆแล้วแต่มนุษย์นะครับยังคงปลอดภัยดีจากการลอบโจมตีไม่มีใครโจมตีมนุษย์เลยท่านผู้ชมแต่เอ่อออกเนี่ยนะครับถูกโจมตีหนักมากๆนะครับจากเอลนะครับท่านผู้ชมบ้านเรือนของเขาเนี่ยพังไปเยอะมากๆนะครับส่วนคนแคระนะครับตอนนี้นะครับเขาเริ่มซ่องสุมกำลังนะครับเพื่อที่จะไปบุกโจมตีอีกครั้งเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้มีกองกำลังของเอลนะครับได้ลงมาด้านล่างนะครับเพื่อที่จะโจมตีนะครับคนแคระนะครับแต่คนแคระเนี่ยเขามีกองทัพรับมืออยู่แล้วครับตอนนี้เอลทำมาออกกันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เขาเริ่มนะครับเหมือนจะเข้ามาโจมตีกับมนุษย์ฮะมนุษย์จะโดนบุก ตอนไหนนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยตอนนี้มานะฮะมาฮะตรงนี้นะครับมนุษย์ส่งกองกำลังขึ้นมาต่อต้านเอลนะครับไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าในส่วนตรงนี้ฮะดูให้ท่านผู้ชมตอนนี้ต่อสู้กันอยู่นะครับเอลพากองกำลังบุกเข้ามาตีบ้านฮะโจมตีมนุษย์นะครับมาดูกันว่าเขาจะสามารถขับไล่ กองทัพของเอลไปได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เกิดการต่อสู้ชุลมุนกันอยู่ตรงนี้ฮะ แต่มนุษย์นะครับก็เหมือนจะสามารถเจรจานะครับสงครามนี้ไปได้โดยที่ไม่เสียหายบ้านสักหลังเลยนะครับโอ้มนุษย์นี่ใส่เป็นคนที่ชอบเจรจานะครับท่านผู้ชมเขาไม่เสียหายอะไรเลยนะครับแต่ตอนนี้ออกนะครับยังรับศึกหนักจากหลายทางนะครับตรงนี้นะครับเอลนะครับเข้ามาโจมตีคนแคระนะครับ ตรงนี้บ้านคนแคระพังไปประมาณสามหลังนะครับทำให้คนแคระตัวนี้เริ่มโกรธแค้นนะครับน่าจะซ่องสุมกำลังไปสู้กับเอลในไม่ช้าตอนนี้เอลนะครับเขาแผ่นดินเขายิ่งใหญ่มากๆนะครับดูสิว่าเขาซ่องสุมกำลังเยอะมากๆในส่วนตรงกลางเนี่ยเหมือนเขาจะยึดพื้นที่ในส่วนตรงกลางนี้ไปได้เลยนะครับเขามีกองกำลังเยอะมากมนุษย์นะครับส่งกำลังขึ้นมาช่วยเอลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับดูสิ เขาสามารถอยู่ร่วมกับเอลได้อะสงสัยเขาจะเป็นพันธมิตรกันนะครับดูดิ นะดูดิเนี่ยเขาไปกลับได้แบบนี้นะครับเขาไม่โจมตีกันนะครับตอนนี้เอลนะครับจะต้องการโจมตีอ่าคนแคะให้ได้เลยนะครับดูดิ บ้านเมืองเริ่มพังไปทีหลังสองหลังคนแคะต้องเติบโตได้แล้วนะครับตรงนี้เอลโหดมากๆนะครับเหมือนจะเป็นคนของอาณาจักรแล้วก็สนามรบด้านในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ โอ้โหโหดมากๆเลยนะครับ ตอนนี้คนแคะเหลือเมืองเดียวแล้วนะครับมนุษย์เหลือเมืองเดียวแล้วก็ออกนะครับเหลือเมืองเดียวในส่วนตรงนี้แล้วนะครับแต่เอลเนี่ยยังเหลือสองอยู่เป็นด่านหน้าอันนึงนะครับแล้วก็ตอนท้ายอันนึงตรงนี้ผ่านไปแล้วเจ็ดร้อยปีนะครับกับสงครามเหมือนเอลเนี่ยจะได้เปรียบในสงครามนี้มากๆและมนุษย์นะครับก็เป็นอะไรที่ฉลาดมากนะครับบ้านเมืองเขาไม่เคยพังเลยนะครับเหมือนเขาจะเป็นพันธมิตรกับได้ทั้งคนแคะแล้วก็เอลนะครับดูดิเขาไม่เคยบ้านเมืองพังเลยนะถึงจะส่งกองกำลังเข้ามาดูดิ เนี่ย ส่งกองกำลังเข้ามาถึงตรงนี้นะครับเขาเหมือนมาเจรจากันมามากกว่านะครับเหมือนแบบมาป้องกันเมืองกันด้วยเขาส่งกำลังเข้ามาแต่เขาไม่โจมตีนะเขียวๆตรงเนี้ยเนี่ยส่งกำลังเข้ามาแล้วก็พาออกไปนะครับอยู่มาพักแรมเฉยๆนะครับเพื่อที่จะไปโจมตีต่อนะครับตัวนี้นะครับการชุลมุนสงครามนะครับของอ่าเอลนะครับนะครับแล้วก็ ออร์กนะครับได้ยังทวีคูณยังอย่างมหาศาลนะครับ เริ่มเข้ามาโจมตีกันแล้วพาออกไปนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้มันมากๆเลยนะครับตอนนี้คนแคระก็ยังป้องกันเมืองของตัวเองอยู่นะครับตอนนี้ผมเป็นพระเจ้านะครับต้องดูความเป็นไปเท่านั้นนะครับในโลกแห่งนี้นะครับมันเป็นโลกเหมือนแบบโลกเวทมนต์อะไรแบบนี้นะครับเรานะครับจะทำการเสกมังกรมาเรื่องมังกรเนี่ยมันเป็นสัตว์ในเทพนิยายใช่ไหมมันควรจะมีมังกรอยู่ในนี้บ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเสกมังกรลงมานะครับมังกรอยู่นี่ ผมจะเสกลงมาสี่มุมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับมันจะไปไล่เผาเมืองโอ้โหมนุษย์มนุษย์มนุษย์โดนมังกร เผานะครับมนุษย์โดนมังกรเผาโอ้คนแคะโอ้โหก็โดนนะตรงนี้นะครับตรงนี้เหมือนออกจะรอดนะครับจากภัยพิบัติมังกรนะฮะ โอ้โหโหดจริงๆนะครับเนี่ยไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วมาแล้วเริ่มเผาแล้วตอนนี้มังกรนะครับได้เผาบ้านเมืองของเอลนะครับไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่การต่อกรเนี่ยก็สามารถสู้ได้นะครับโอ้โหตัวนี้มนุษย์นะครับไม่สามารถต่อกรกับมังกรได้เลยดูดิเผากระจายมาเลยโอ้โห อันนี้ผมไม่ได้แกล้งเนี่ยผมวางไว้สี่มุมเท่านั้นนะครับมังกรสี่ตัวการต่อกรเนี่ยเขาต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับโอ้โหโดนเผาไปเยอะเลยอ่ะ โอ้ภัยพิบัติมังกรนะเหลือมังกรอีกหนึ่งตัวตรงนี้ฮะตายแล้วฮะคนแค้นสามารถจัดการมังกรตัวนี้ได้ฮะ เหลืออีกหนึ่งตัวด้านบนฮะกำลังเผาเอลอยู่เลยฮะเรียบร้อยแล้วก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือภัยพิบัติมังกรที่เกิดขึ้นในโลกแห่งนี้นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับตอนนี้ผ่านไปแล้วแปดร้อยหกสิบกว่าปีนะครับสงครามยังคง ครุกรุ่นอยู่เสมอนะครับตอนนี้มนุษย์นะครับถึงจะไม่ถูกโจมตีจากเผ่าไหนนะครับแต่เขาได้รับความเสียหายจากภัยพิบัติมังกรไปเยอะพอสมควรนะครับเขาต้องเร่งฟื้นฟูบ้านเมืองนะครับเพื่อที่จะให้แข็งแกร่งอีกครั้งเอลนะครับก็ยังคงมาเยี่ยมเยือนนะครับอ่าอ่ามนุษย์อยู่เสมอนะครับมาเขาเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเขาไม่ทำอะไรนะครับเขาพากองทัพมาเหมือนมาอาศัยอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็พากองทัพออกไปนะครับนี่แปลกมากเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยเขาเอากองทัพมาชุลมุนกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ตรงริมน้ำตรงนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าทำไมนะครับเขามาพักแรมหรือเปล่าแต่เขาก็พากองทัพออกไปคุณดูนะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับว่าเขาต้องการอะไรทุยท่านผู้ชม รู้สึกนะครับตรงนี้นะครับเอ่อเกิดการก่อกบฏกันเองนะครับสำหรับ อ่าเอลนะครับท่านผู้ชมเหมือนจะมีปัญหาภายในนะครับในส่วนตรงนี้เรามาดูเอ่อ เรามาดู ผู้คนนะครับว่าที่ไหนมีเยอะมีน้อยครับตอนนี้มนุษย์มีอยู่สองร้อยกว่าแล้วกำลังลดเรื่อยๆทำไมมนุษย์ลด ทำไมมนุษย์ลดลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ยังลดต่อไปเรื่อยๆทำไม เหมือนตอนนี้นะครับเขาจะโดนออกเอ้ย เหมือนเขาจะโดนคนแค้โจมตีนะครับและเอลครับก็มาช่วยนะครับอู้ตรงนี้เหลือแปดสิบเหลือเจ็ดสิบคนเลยอะ ตอนนี้มนุษย์นะครับกำลังล่มสลายนะครับอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่ายังมีพันธมิตรที่เป็นเอลฟ์เนี่ยมาคอยช่วยเหลืออยู่นะครับเผื่อมนุษย์ไปเข้ากับเอลฟ์ซะมากกว่าทำให้คนแคระเขาโกรธนะครับได้ทำการส่งคนมาโจมตีตัวนี้จนเหลือห้าสิบคนเลยฮะตัวนี้นะครับเผ่าที่โหดที่สุดนะครับคือเอลฟ์นะครับมีประชากรถึงหกร้อยคนนะครับและเผ่าย่อยอีกสองร้อยนะครับคนแคระนะครับก็ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับจนเหลือหนึ่งร้อยสามสิบนะครับแล้วก็ออร์กนะครับอยู่ที่สองร้อยกว่าก็ยังพอได้อยู่นะครับสำหรับออร์กนะครับ ตอนนี้นะครับมนุษย์นะครับเริ่มอ๋อเริ่มจะไม่ไหวนะครับเริ่มจะถูกโจมตีโดนโจมตีจากแค่เผ่าคนแคระเนี่ยก็หนักหน่วงแล้วนะครับยังโชคดีที่ยังมีเอลฟ์นะครับเป็นคนคอยหนุนหลังมนุษย์อยู่นะครับตัวนี้ผ่านไปแล้ว หนึ่งพัน ปีนะครับและนี่คือสงคราม หนึ่งพัน ปีของทั้งหมดสี่เผ่านะครับ เอาแล้วท่านผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับสงครามสี่เผ่านะครับตลอด หนึ่งพัน ปีนะครับเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงมากมายของทั้งสี่เผ่านะครับความสัมพันธ์การหักหลังกันอย่างเมามันเลยนะครับใครอยากจะดูสี่เผ่านี้นะครับดำเนินเรื่องต่อไปเนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์กันมาได้เลยนะครับถ้าเกิดยอดวิวดีนะครับไลค์ดีเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะครับว่าทั้งสี่เผ่านี้นะครับผลสรุปสุดท้ายเนี่ยผ่านไปหลายๆพันปีเนี่ยเหตุการณ์นะครับมันจะมีอะไรต่อเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปเลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกับสงครามพันปีของสี่เผ่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย